ดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลกองสลากพลัสลีกนะครับในนัดที่ 9 ของโซนใต้นะครับเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านนรายูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสงขลา FC นะครับทีมจ่าฝูงณเวลานี้ฮะนรายูไนเต็ดวันนี้ครับ มาในระบบ 4-3-3 นะครับมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นสันติภาพบุญเกี้ยงนะครับ เอาครับเกมเริ่มนะครับเป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นนรายูไนเต็ดเริ่มเล่นก่อนนะครับโอ้โหมาก็เปิดเกมมาเสียก่อนนะมาที่ทางด้านของยุทธพงศ์ครับยุทธพงศ์ให้มาทางอดิศักดิ์กานูให้ฝั่งซ้ายสวยเลยฮะ เอาครับอดิศักดิ์กานูเปิดโค้งๆแล้วดักลาสโคโบได้มงลูกนี้ครับมงข้ามคานออกไปสำหรับ อานนท์บอกเพื่อนอย่าไม่ต้องรีบนะครับมาที่สมนึกแก้วอภรณ์สมนึกให้มาที่สุกรีแต่ครับยืนไม่มีธงเล่นต่อครับสุกรีแต่ให้มาให้อานนท์สันมาล็อกสวยเข้าซ้ายแล้วก็เปิดไปแล้วกูวาเอลโอ้โหจ่อๆครับนึกแก้วอภรณ์ สมนึกยิงผ่านแล้วโอ้โหลูกนี้ครับเป็นประตูให้กับเจ้าถิ่นออกนำไปแล้วครับจากทางด้านของสมนึกแก้วอาภรณ์ครับบอกแล้วครับว่าในนัดที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวซัดใส่เวียงสะมาแล้วครับ เป็นฟรีคิกที่ ค่อนข้างเฉียบคมของเจ้าบ้านครับ เจ้าถิ่นนะแต่ดวลกับทางสุกรีครับออกยิงลูกนี้ก็ไม่ได้กินครับ โอ้ลูกนี้สันติภาพแม้ว่าออกมาเยอะก็ยังกลับไปครับ เอาแล้วครับนพรุษแล้วลูกนี้หวนสกัดออกไปก่อนแล้วว่าไงฟิลิเป้ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบ ดักลักให้ไซก้อยมาสวยธีรพัฒน์กันทาผู้ตัดสินบอกไม่มีธงยกล้ำหน้าครับไปธีรพัฒน์กันทาเปิดมาแล้วนพรุษโอ้โหลูกนี้มันย้อนหลังนพรุษรักษาชุมไปนิดเดียว เอาครับมาอดิศักดิ์กาโนเปิดโอ้แล้วก็ยิงไปลูกนี้ครับยิงไปที่ผู้รักษาประตูยืนอยู่นะครับเป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนครับตีเสมอทางด้านของนารายเต็ดเป็น1-1เข้าไปแล้วปลื้มใจหมายเลข13นะครับเช่นเดียวกับทางโนโต้บุญตะวันนะ เอานะครับแล้วเปิดมาลูกนี้แม่เกือบไปแล้วครับโอ้เลยนี่ด้วย อาจจะได้เช่นเดียวกันมาดูกัน อานนท์สันมาเปิดมาแล้วโขกลูกนี้เอาไปสกัดแล้วว่าไงครับโอ้ยก็คนที่ลงมาก็น่าจะเป็นหมายเลข9นะฮะ แล้วได้ลุ้นโขกเข้ามาเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านนารายเต็ดครับโอ้โหใครครับ โอ้มามองไม่ทันครับเป็นทางฝั่งของนารายเต็ดได้ประตูขึ้นนำ นี่ครับโอ้โหขอและพิฆาตครับในช่วงของบานนาราธามพวกเขาตรงกลางไปนะ มาครับอาดิศักดิ์กาหนูปั่นโค้ง เวลาปั่นไม่เข้านี่ก็เหมือนที่ภาพเปิดสูงโด่งๆไปเลยฮะ ก็ยังไม่ผ่านหวนนะ มันโซสมา มันโซลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าไงครับแล้วเป่าจบเกมการแข่งขันครับ ตอนแรกพิฆาตนรายูไนเต็ดทำได้ครับ เปิดบ้านเอาชนะเงือกสมิหลาสงขลา FC ไป2-1ครับ